สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านนะครับผม วันนี้มาพบกับช่องปอทรัพย์เจริญนะครับ วันนี้มาแพ็คคู่ครับผม มาดึงกันครับ รถติดลมครับ ก็เลยได้ไถน้ำกันเลย มาเบิ่งครับ อันนี้สองไร่ครับที่เลี้ยวไว้ปานไหนจะใช้เวลาจักนาที นี่เพิ่งแล่นในรอบนึงครับ เอาละครับ สี่สิบครับ L สี่สิบ จวดครับ จวด ตามด้วย L ห้าสิบ ครับ แล่นน้ำกันครับ L ห้าสิบ กับ L สี่สิบ มาแล้วครับ L สี่สิบ ก็ออกหนาแล้ว ไปน้ำกันสองคันครับ งานออกดีครับ แป๊บเดียวแป๊บเดียวครับผม ฟ้าโจกับโรงงานหยุดครับ โรงงานติดโควิดครับ ได้หยุดสิบสี่มื้อครับผม ได้มาไถนา บริษัทปิดสิบสี่วันครับ พอดีได้มาเฮ็ดงานเจ้าของครับ ออกรถไถไว้ แต่บ่มีเวลาครับ พอดีได้หยุด เสียโจ ไปแล้วครับ L สี่สิบ ตัวแรง มาเบิ่งกันครับผม ตัวใดจวดครับ ตัวน้อยตัวใหญ่ L สี่สิบ นี่ก็เป็นผานหานะครับ L ห้าสิบ กับผานหาคือกันครับ แต่เป็นแบบลูกปืนครับ บ่แม่นแบบคก L สี่สิบ นี่เป็นแบบคกครับ สองลูกปืน งานคู่กันครับ งานออกดี เจ้าภาพมากครับ แป๊บเดียวแล้ว แป๊บเดียวแล้วครับ นี่เจ้าที่สี่แล้วครับ มื้อนี้ ครับลงไปเบิ่งก่อนกี่ไทยครับ นี่ก็เป็นบรรยากาศยามเย็นๆครับ หาโมงกว่าแล้ว นี่สีฟ้าครึมๆเนาะ ฝนก็รินครับเมื่อเช้า เมื่อคืนก็ลมครับ ตกอยู่ทางเมืองบุรีรัมย์เหมือนเพิ่นเพิ่นหลังคาปลิว เสียหายหลายครับ ต้นไม้ล้มข้างทางระเนระนาดเลยครับ เบิ่งก้อนกี่ไทย มันเป๋ครับพี่น้อง เป๋แห้งครับรถ L ห้าศูนย์ เป๋ครับ มาเบิ่ง L สี่ศูนย์ ครับเบิ่งเป็นคลอง L ห้าศูนย์ มันเป็นคลอง อืม L สี่ศูนย์ จีไถกบดีครับ รถรถเป๋ แล้วสิเบิ่งอาการอีกเทื่อนึงครับ L สี่ศูนย์ นี่นำทันแล้วครับ สิครบรอบแล้ว ครับ ขี่ไถ L สี่ศูนย์ นี่กบกันครับ ถ้าขี่ไถ L ห้าศูนย์ นี่ ครับมันจะเป็นคลองเป็นคลอง ผานมันบ่ตรงครับ บ่ทันได้ปรับใหม่เดี๋ยวสิปรับให้เพิ่นใหม่อยู่ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาเพียงแค่นี้นะครับท่านผู้ชมครับคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับผมเดี๋ยวสิถ่าย รถไถซิ่งให้เบิ่งใหม่ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมเด้อครับขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีครับ